สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจ๊แดงก็มาอยู่ที่วัดบาบิ่งอำเภอเจริญศิลป์นะคะมื้อนี้ได้นำ ข้าวปลาอาหารมาถวายแก่พระสงฆ์เนาะ หรือว่าเราทำโรงทาน ให้ปู่ ให้พระที่เพิ่นมาในงาน วิวัฒกรรมเนาะค่ะ วัด ป่าบาบิ่งแดนอริยธรรม สิบสองถึงยี่สิบธันวาคมมื้อนี้มื้อสุดท้ายมาทุกปีค่ะ สองสามปีแล้วเนาะค่ะ นำอาหารมาถวายพระ โมทนาสาธุนำกันเด้อค่ะเด้อ ได้ทำบุญ มาทุกปีนะคะเนาะ เพิ่นเข้างานวิวัฒกรรมหน้าเทศกาลนี้จัดทุกปีสิบสองถึงยี่สิบเนาะค่ะ ปีนี้พระหัตถ์บ่ได้มา เดือนจะกาวบ่ได้มามาแต่แม่น้องคำแพง กับแม่ดา นะคะ ต้มข้าวปลาอาหาร ที่เพิ่นทำมา มื้อนี้พระสงฆ์เพิ่นสิมาเดินนี่ล่ะค่ะ ใส่บาตรหลังจากใส่บาตรแล้วเพิ่นก็สิมาหยิบอาหาร ค่ะ ข้างหลังเจ๊แดงก็จะเป็นผักตรงนี้ก็จะเป็น ขนมข้างหลังเป็นผักตรงนี้แล้วก็อาหารตรงนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเพิ่นก็สิมาย่างสองฝั่งหยิบเอา มีห่อนห่อส้มอ้าอันนี้ของหวานค่ะ นี่ของหวานอันนี้แกงอะไรแกงหน่อไม้ นี่ส้มผักกับแจ่ว นี่ทุกอย่างโอ้ส้มผักหลายค่ะ หาเบิ่งกับข้าวยั่วๆให้ท่านผู้ชมหิวก่อน ค่ะ ป๊าดแจ่ว ซุปมะเขือ อันนั้นก็แจ่ว ซุปมะเขือ
จะได้ถุงอันตำบักหุ่งบักแตงด้วยนี่ที่เฮาน่ะ
ป๊าด
หุ่งแตงจะออกมาเยอะ
อ้าวนี่ดิ ไข่พะโล้เจ๊แดงนี่ไง ไข่พะโล้ค่ะ แล้วก็ลาบหมูเจ๊แดง วันนี้ได้ลาบหมูมา ซอใส่ผักน้ำเด้อค่ะ
ใส่
หมูสิบสองโล
อันไหนมันหน่อยบ่ต้องใส่อันไหนใส่
ไข่พะโล้ห้าแผง
หาอันที่มันเป็นแกง
มากับแม่น้องคำแพง ประหัดก็บ่ได้มา อันนี้จะเป็นข้าวค่ะ
หาใส่ไว้
อันเป็นแกงหน่อไม้ส้มเด้อค่ะนี่เด้อ ค่ะขนม อันนี้ต้มเส้นแกงเส้น ค่ะ ไปมากก็สิได้มาจับนะตรงนี้แล้วค่ะเนาะ ตำบลธาตุทองบ่ วันที่ยี่สิบ แกงก็ได้ไปร่วมท่านน้ำเพิ่นแล้วเนาะ งานปฏิวัติกรรมพระสงฆ์ บวชชีพราหมณ์ โอ้ยกับข้าวหลาย อันนี้ได้ลาบหมูห่อใส่ผักนำจ้ะ นะเจ๊แดงเฮ็ดมา เป็นตาแซ่บปีกายนี่เอามาบ่ครูพระพระสองร้อย องค์ประมาณนั่นล่ะ ปีกายนี่ร้อยกว่า เออขนมเพิ่นเอามา ค่ะเอาภาพบรรยากาศในการไปมื้อนี้มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ กโมทนาสาธุนำกันเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อไปเฮาสิไปหวยของเซียนหนองคายค่ะงวดวันที่หนึ่งมกราโอ้งวดวันที่สองค่ะ วันที่สองเดือนหนึ่งหกแปดนะคะเซียนหนองคายวิ่งบน วิ่งล่างร่วมค่ะ เลขในตารางหกตัว ไปได้ทั้งบนทั้งล่างส่วนมากไปบนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงกดไลค์กดแชร์สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดค่ะตอนนี้ช่วงโปรลดฟรี ลดค่าส่งฟรีนะคะนะ ยาสายตาแคลเซียมค่าส่งฟรีนะคะ แล้วก็ครีมชุดหนึ่งคิด ชุดละพันหนึ่งร้อยบาทค่ะลดราคาในเทศกาล จะเข้าปีใหม่ในช่วงนี้นะคะ มุมภาพบรรยากาศพระเกือบสองร้อยรูปค่ะตักบาตรเนาะค่ะยาวตักจนเมื่อยแขนเนาะค่ะเนาะ กองข้าวไปกองใหญ่ๆหมด บ่พอมันเบิดล่ะ พระเพิ่นก็เอา จกใส่บาตรให้เราต่อบุญกันเด้อค่ะเวลาเราเบิดแล้วพระเพิ่นเอาข้าวอยู่ในบาตรเพิ่นมาใส่กองให้เราพู้นน่ะต่อบุญบัดเราก็ได้ตักบาตรจนครบค่ะ เอาไปกองบักใหญ่ว่า
ค่ะท่านผู้ชม
พู้นน่ะ
ใส่เบิด
พระสองร้อยกว่ารูปค่ะแม่ชีอีก
ร้อยกว่ารูป ตักบาตรจนเมื่อยมือเอามากองบักใหญ่
ผู้ไปบวช ชีพราหมณ์เนาะค่ะพ่อออก
ว่าสิบ่เบิด
ที่ไปบวช
เบิดค่ะ
นะคะโมทนาสาธุเด้อค่ะเด้อ
ร้อยกว่ารูป
เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเฮาไปเอาเลขเซียนหนองคายเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อนุโมทนาสาธุให้ได้บุญทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามาเห็น
งวดนี้เพิ่นสิมาให้ตัวใด
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นตักบาตรแล้วเพิ่นก็สิมาหยิบอาหารนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
หลังจากใส่บาตรมาแล้วเพิ่นก็สิมา หยิบเอาอาหารอยู่นี่เนาะค่ะ
มาหยิบอาหาร เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งประเพณีวัดป่าบาบิ่ง อำเภอเจริญศิลป์ค่ะ เพิ่นจัดทุกปีมาเก้าปีสิบปีแล้วค่ะ วันที่สิบสองถึงยี่สิบของทุกปี ปีที่แล้วพหัสก็ได้ไปนำเดือนสกาวก็ได้ไปนำปีนี้ติดงานยาว งานแต่งเมื่อวานนี้ค่ะเจ๊แดงก็เลย ไปกับแม่น้องคำแพงค่ะ พาเพิ่นบิณฑบาตเสร็จแล้ว ก็ตามด้วยพ่อออกแม่ออกที่ไปบวชชีพราหมณ์เนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยชาวบ้าน ไปตักอาหาร กินค่ะ ไปตามเบิ่งเลขเซียนหนองคายค่ะบัดนี้ เซียนหนองคายสองหกสี่แปดห้าเก้าต้องมาให้เห็นสองตัวเนาะ มีสองมีหก มีสี่ มีแปดมีห้ามีเก้า งวดที่แล้วก็บ่เข้าค่ะบ่เข้าเนาะ ก็ งวดนี้ก็หกค่ะ หกกับ สองตัวใดสิมาค่ะ หกกับสอง เซียนอุตรดิตถ์ลงคลิปไปหาแล้วเด้อค่ะงวดก่อนมันก็วิ่งแปดกับสามก็เข้าที่แปดอยู่นะคะเข้าที่แปดกับสาม ลงคลิปให้ไปแล้ว ค่ะ ยังปูสียังคุณกัลยา แม่สารคามกะเพิ่นเข้าศูนย์สอง อ่ะฮะ นะคะศูนย์สอง คุณกัลยาหนึ่งกับสองเด่นข้างบน ออก ข้างล่างเนาะค่ะ เซียนหนองคายวิ่งหกหาตัวใส่ได้เลยเอาไปใส่กับตัวไหน ค่ะ เจ๊แดงกับเบิ่งกันงวดก่อนนี่เพิ่นให้ศูนย์กับเก้าว่าถือค่ะ ว่าถือ ว่าถูกเลยแต่ว่าถูก เอา ค่ะจะได้ยินเสียงพวกขากแน่ เอา เลขสามตัว งวดก่อนเพิ่นกับสองเข่าที่สองเข่าที่หกเข่าสองล่างเข่าหกบนนะคะ บ่มี ตัววิ่งกับบ่ถูก เอา งวดนี้สิถูกบ่น่าสิถูกหกยังสิอยู่ บ่ค่ะ หกเก้าหกสี่หกแปด สองสี่สองเก้า สองห้าค่ะ หกสี่หก หกแปดสอง หกสี่สอง สี่สอง แปดสองอยู่ใส่ละบัดนี้ เพิ่นบ่ได้จับคู่ สี่สอง สี่หก อ่ะเพิ่นกลับให้หกสี่ เพิ่นกลับตัวให้นำสองสี่เป็นสี่สอง แล้วก็หกแปดสอง หกแปด อ๋อเลข หกตัวเพิ่น ค่ะท่านผู้ชม สองแปด หก นะคะ ก็หกแปดก็เป็นหวยปีบ่ค่ะปีหกแปดที่จะถึงข้างหน้าเจ็ดบ่มีเอารอดูไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยจะมาตัวใดนะคะเนาะงวดก่อนมาน้ำกันสามกับหกโอ้ยนานๆที่จะมาเจ๊แดงก็บอกอยู่เว้าอยู่ในคลิปนั้นอยู่สามกับหกมาถ้ามามาน้ำกันนี่นานๆที่ปีละครั้งสองครั้งมันจะมาให้เห็นรอติดตามชมเด้อค่ะเด้องวดนี้สิมาตัวใดฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยฝากกดติดตามด้วยเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีน้ำกันถูกหวยรวยๆไปน้ำกันนะคะแล้วก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยมามื้อนี้ก็เจอจังๆวัยรุ่นอยู่อายุประมาณยี่สิบเนาะยี่สิบต้นๆบ่เหลือค่ะเนาะก็ประสานกันกับรถใหญ่สองแถวส่งรับส่งนักเรียนเอาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยกันแล้วกันผู้สิมาปีใหม่เนาะเนาะใส่เส้นทางให้ระมัดระวังเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสองกับหกหาตัวใส่ค่ะเจ๊แดงไปก่อนสั่งซื้อครีมกับโทรมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดกำลังจัดโปรลดราคาอยู่แล้วก็บำรุงสายตานะคะเจ๊แดงขอตัวลาก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ